สวัสดีครับมาติดตามข่าวกีฬาในรอบเที่ยงกับผมวาทิต ตรีคุดพันธ์นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ธิติพงศ์วโรกรนะครับทำเวลาดีที่สุดนะครับในการซ้อมก่อนแข่ง สนามที่3นะครับในศึก2ล้อทางเรียบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับก็รายการ PTT BRIC Superbike Championship ที่บุรีรัมย์นะครับก็การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยครับรายการ PTT BRIC Superbike Champion ก็มีคิวดวลความเร็วสนามที่ 3 ของปีแล้วครับที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์การซ้อมวันแรกของทุกรุ่นนะครับผลการซ้อมวันแรกปรากฏว่ารุ่นใหญ่อย่าง Superbike 1000 cc SB1 แชมป์ประเทศไทยอย่างติ๊งโน้ตครับธิติพงศ์วโรกรเจ้าของหมายเลข 100เนี่ยนะครับจากคอคาวาซากิไทยแลนด์เรซซิ่งทีมกดเวลามาเป็นอันดับที่1นะครับด้วยเวลาต่อรอบ1นาที 36.135 วินาทีครับเหนือซุปอนุชานาคเจริญศรีหมายเลข10คู่แข่งคนสำคัญจาก Yamaha Rider Club Racing Team อันดับที่2อยู่ 0.841 วินาทีครับส่วนอันดับ3ได้แก่ CK ครับชัยวิชิตนินสกุลนะครับหมายเลข25จากคอคาวาซากิไทยแลนด์เรซซิ่งทีมก็ตามหลังหัวแถวอยู่ 1.142 วินาทีครับโดยการแข่งขัน PTT BRIC Superbike Championship 2018 จะชิงชัยรอบชิงชนะเลิศในวันอาทิตย์ที่ 12 สิงหาคมนี้ครับ